คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธรรมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของครอบครัวคุณชมคุณสมพรพงษ์พนัสร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของครอบครัวคุณชมคุณสมพรพงษ์มนัสมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ส่งเสริมงานเผยแผ่ธรรมะสร้างมหากุศลให้ธรรมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธรรมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้ครอบครัวของคุณชมคุณสมพรพงษ์พนัส ทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธรรมะ สามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณพรอุษาถวยทนศรัทธาของคุณมาลัยองคศิลป์ศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดศรัทธาของพันจ่าเอกหญิงเบญจพรชัยมาศร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธรรมะแล้วก็เชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธรรมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
รู้ และ แสดงเป็นครั้งแรกที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันใกล้เมืองพาราณสี ชื่อว่าธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ท่าน สาธุชนทั้งหลายครับ ธัมมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นสรุปได้เลยนะครับ อยู่ที่เหตุกับผล ธัมมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นอยู่ที่เหตุ กับผล นะ เพราะฉะนั้น เรียนธรรมะจึงหมายถึง เรียนให้รู้เหตุ เรียนให้รู้ผล ฟังธรรมะจึงหมายถึง ฟังเหตุฟังผล ฟังให้รู้เหตุฟังให้รู้ผล แล้วก็เข้าใจธรรมะก็หมายถึง เข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นเหตุเข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นผล สรุปให้เลยนะฮะ ถ้าหากเราไม่เข้าใจอย่างนี้ ไปไหนมาเล่าไปฟังธรรมะมา ธรรมะมันเป็นยังไงอะ ไม่รู้ฟังไปเรื่อยๆแค่นั้น ใช่หรือเปล่าครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับเพราะไม่รู้จะสรุปยังไงว่าธรรมะมันคืออะไร งั้นผมเห็นว่าเราชาวพุทธบริษัท ถ้ารู้ถูกเข้าใจถูก มันเป็นประโยชน์ต่อชีวิตอย่างมาก เราต้องเริ่มรู้ถูกเข้าใจถูกตั้งแต่คำว่าธรรมะ คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้ได้ และต่อไปเราได้ยินคำมะ ได้ยินฟังได้ยินได้ฟังคำว่าธรรมะเมื่อไหร่เราคิดถึงพระพุทธเจ้าทันที นะคิดถึงเหตุคิดถึงผลทันที ฉะนั้นเราฟังธรรมะคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าคำสั่งสอนพระพุทธเจ้านั้นมีสองเรื่อง เหตุกับผลเหตุมีสองเหตุผลก็มีสองผล รายละเอียดเราจะได้ไปเจาะลึกเรียนรู้ในเรื่อง ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรซึ่งเป็นคัมภีร์ที่มีชื่อว่าสังยุตตนิกายมหาวรรค ต่อไปนี้เราจะเรียนธรรมะกันอย่างมีที่มา รู้ธรรมะอย่างมีเหตุ อย่างมีผล รู้ธรรมะอย่างรู้เหตุรู้ผล มีที่มาด้วย นี่แหละครับ ต่อไปเราก็ จะได้เลือกฟัง ฟังธรรมะที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าหากไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าเราก็เอาวางไว้ก่อน นะเอาวางไว้ก่อน เพราะเรายัง เรียนคำสอนพระพุทธเจ้ายังไม่หมดยังไม่จบ ใครมาบอกบอกไม่เอาหรอก ยังเรียนคำสอนพระพุทธเจ้ายังไม่จบขอเรียนคำสอนพระพุทธเจ้าก่อน หรือไม่ก็ฟังฟังไปเรารู้นี่ไม่ใช่คำสอนพระเจ้าแล้วก็วางไว้ นะ ไม่ขนกลับไปให้เกิดการสับสน อ้าวบางคนก็ใจผิดนะฮะเรียนธรรมะแล้วเครียด เรียนยังไงถึงเครียด ท่านทั้งหลายเครียดหรือเปล่า ไม่เครียดเลยเห็นไหม นะถ้าใครบอกเครียดเหลือเกินผมก็กรรมของผมเหมือนกัน <laughs> อุตส่าห์ให้เราไม่เครียดเลยนะใจเปล่า รู้ความเป็นจริงแล้วก็ยอมรับความเป็นจริงไม่เครียดรู้ความเป็นจริงแต่ไม่ยอมรับความเป็นจริงนะเครียดเข้าใจไหมครับ เอ่อเพราะเกิดความเครียดก็มาจาก อยากให้มันเป็นไปตามความต้องการของเราตรงกับความต้องการของเราก็ไม่เครียดแต่มันไม่เป็นไปตามความต้องการของเรามันก็เลยเครียด เครียดนั้นเป็นอาการของอะไรทราบไหมฮะ เครียดเป็นอาการของโทสะ ประสบการณ์อารมณ์ที่ไม่เป็นที่ชอบใจก็เกิดการเครียด อันนี้สำคัญมากนะ สำคัญมากฉะนั้นเรียนธรรมะฟังธรรมะเนี่ย ต้องวางให้หมด ทุกอย่างวางให้หมด คำสอนของครูอาจารย์ความสอนของสำนักคำสอนของวัดต่างๆวางให้หมด วางทำไมครับ วางเพื่อให้มันว่าง เอามือเราถือไว้เนี่ยจะว่านี่ สำนักนี้นี่วัดนี้ ไม่วางแล้ว ไม่ว่างแล้ว ถือ อันนี้สอนไม่ตรงสำนักนี้ไม่เอาอันนี้สอนไม่ตรงวัดนี้ก็ไม่เอา ตกลงไม่ว่าง ต้องวาง วางเลยว่าง ความจริงมีอยู่สามนะฮะ จริงของสำนักนี้ นะกับจริงของสำนักโน้น กับจริงของพระพุทธเจ้า เราจะเอาจริงของใคร ใช่ไหม เราก็ต้องเอาจริงของพระพุทธเจ้าดิ เพราะเราปฏิญาณตั้งแต่แรกแล้วว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ เราจะเอาของพระพุทธเจ้าเป็นเป็นที่พึ่งว่างั้นเถอะนะตกลง ได้คำตอบเรียนธรรมะเรียนทำไม เรียนธรรมะก็คือเรียนให้รู้เหตุให้รู้ผล ฟังธรรมะฟังทำไม ฟังให้รู้เหตุให้รู้ผลใช่ไหมเข้าใจธรรมะเข้าใจยังไงเข้าใจว่าอันนี้เป็นเหตุเข้าใจว่าอันนี้เป็นผล แม่เท่านี้นะครับ สรุปให้ได้ครับ นะตกลงเราได้ความแล้วนะครับ ของคำว่าธรรมะ คืออะไร ใช้เวลาไป สองชั่วโมง ธรรมะคืออะไรนะ สองชั่วโมงและสบายใจขึ้นไหมครับ สบายใจขึ้นไหมหรืออึดอัดใจ เพราะไปถือว่าธรรมะคือธรรมชาติไว้ พอไม่ตรงกับที่ตัวเองถือไว้แล้วชักเริ่มยั่ว <laughs> ยั่วนี่ต้องใส่น้ำตาลเยอะๆนะฮะ มันจะได้หวานหน่อยเออถูกต้องเข้าใจ <laughs> ใช่ไหม แม่ก็บอกไม่งี้มันต้องโอ้ยั่วนี่ต้องใส่น้ำตาลเยอะๆ ต่อไปครับ สิบเจ็ด คืออะไร ไม่น่าจะหยิบยกมาตั้งเป็นคำถามใช่ไหมฮะ สิบเจ็ดก็คือไม่ใช่สิบหกไม่ใช่สิบห้าใช่ไหมมันต้องเป็นสิบเจ็ดถูกแต่มันไม่ใช่อย่างนั้น นะสิบเจ็ดในที่นี้หมายถึง ชื่อของคัมภีร์ที่เป็นพระวินัยสห้า เป็นพระสูตรสห้าแล้วก็เป็นพระอภิธรรมสักเจ็ด ห้าห้าเจ็ดก็เป็นสิบเจ็ดนะฮะสูตรบวกนะฮะไม่ใช่สูตรคูณ นะ เออ เนี่ยคำสอนพระเจ้าจำกัดไว้เลยนะครับ มีห้าคัมภีร์ในสูตรของพระวินัย พระสูตรมีห้าคัมภีร์อภิธรรมมีเจ็ดคัมภีร์ อ่า นั้นเราก็เรียน คำสอนของพระพุทธเจ้าในรูปแบบของคัมภีร์แล้วเราก็จะได้มีที่มา มีที่มาว่าเนี่ยทำบุญอุทิศส่วนกุศลเนี่ยอยู่ในคัมภีร์ไหนอาจารย์ตอบว่าตายแล้วเกิดทันทีมันอยู่ในคัมภีร์ไหนเห็นไหมครับ ผมก็พ้นเวรพ้นกรรมไปแล้ว ใช่ไหม ผมไม่แย่นะตอนนี้บอกให้รู้ด้วย โดนโจมตีอย่างหนัก หาว่าผมห้ามพระจับเงินจับทอง เอ้า ผมก็บอกผมไม่ได้ห้ามพระพุทธเจ้าห้าม เห็นไหม พุทธเจ้าห้าม ไม่ใช่ผมห้าม นี่เราเรียนซะแล้วจะได้รู้ว่าเออช่วยผมทีนะ ช่วยตอบว่าสัญชัยไม่ได้ห้าม แต่พระพุทธเจ้าห้าม นะ เอาตกลงเข้าใจทันทีเดี๋ยวสิบเจ็ดคัมภีร์คืออะไร เอาต่อไปสิบคัมภีร์สิบเจ็ดคืออะไรทราบแล้วคัมภีร์คืออะไร นะฮะ คัมภีร์ก็คือความละเอียดลึกซึ้ง ความละเอียดลึกซึ้งในที่นี้หมายถึงหนังสือหรือตำรับตำราที่บันทึก บันทึกคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าดังนั้นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจึงเรียกกันว่ามีคัมภีร์ ก็คือบันทึกไว้อย่างละเอียดแล้วก็ลึกซึ้ง ละเอียดยังไม่พอนะฮะ ทั้งลึกแล้วก็ทั้งซึ้งเป็นสำนวนภาษาไทย แต่ถ้าสำนวนภาษาบาลีก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีทั้งอัฏฐะมีทั้งพยัญชนะ ถ้อยคำที่พระพุทธเจ้าตรัสแต่ละคำละคำนั้นเรียกว่าพยัญชนะ นะความหมายของแต่ละคำที่พระเจ้าทรงตรัสสอนไว้นั่นแหละมีความหมายอย่างละเอียดลึกซึ้งนั่นแหละเรียกกันว่าอัฏฐะ ฉะนั้นเราเรียนธรรมะ จะต้องเรียนทั้งสองส่วน เรียนถึงสองชั้นคราวที่แล้วผมบอกว่า ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เหมือนเม็ดยากับตัวยา เม็ดยาก็อย่างหนึ่งนะครับตัวยาก็อย่างหนึ่งแต่มันอาศัยอยู่ด้วยกัน อ่า เปรียบอีกอย่างหนึ่งเหมือนใบตองที่ห่อขนม นะแต่ก่อนนี่ห่อขนมใส่ไส้ห่อขนมตาล อ่าห่อข้าวต้มมัดอย่างเงี้ย มันมีสองชั้นใช่ไหมฮะ อ่าใบตองชั้นหนึ่งเนื้อขนมชั้นหนึ่ง คำสอนของพระเจ้าก็มีบัญญัติชั้นหนึ่งอัฏฐขันธ์ชั้นหนึ่ง นะ เออนี่สำคัญมาก ยาเม็ดหนึ่งก็มีส่วน ส่วนของเม็ดยากับตัวยา ส่วนมากเราจะเห็นเม็ดยาแต่ไม่เห็นตัวยา ใช่ไหมครับ อืม เคยได้ยินคำว่าเมืองเซไหม อืมผมเองเนี่ยเป็นคนบัญญัติ เวลามันปวดศีรษะขึ้นมาก็ต้องอาศัยเมืองเซ คนเขาก็ถามผมว่าเมืองเซนี่เอ้า เออ พาราก็แปลว่าเมืองใช่ไหมฮะ ใช่ป่ะ เมืองก็คือพารา เซก็ย่อมาจากเซตามอนกัน นี่เราจะเข้าใจว่าเม็ดยาอย่างเนี้ย คือพาราเซตามอน ได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ เพราะเม็ดยา กับตัวยาไม่เหมือนกัน เม็ดยาอาจจะเหมือนกันแต่ตัวยาที่แฝงอยู่ในเม็ดยานั้นอาจไม่เหมือนกัน เราเคยทานพาราแล้วแก้ปวดได้ นะคราวนี้ปรากฏว่าเม็ดมันเหมือนพาราแต่ตัวยามันไม่ใช่พอทานเข้าไปแล้วเข้าห้องน้ำเก้าครั้งแล้วเนี่ยยังยังมีทางจะต้องเข้าอีกต่อไปเลยเอ้ามันคนละเรื่องไปแล้วใช่ไหมมันกลายเป็นยาถ่ายไปแล้ว นั่นแสดงให้เราได้เข้าใจว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเหมือนเม็ดยากับตัวยา คำสอนพระพุทธเจ้านั่นคืออัฏฐะและพยัญชนะ พยัญชนะนี่เปรียบเหมือนเม็ดยาอัฏฐะเหมือนตัวยาที่อยู่ในเม็ดยาชั้นใดก็ชั้นนั้นแหละ ถ้อยคำที่พระเจ้าตรัสแต่ละคำละคำเนี่ย เราฟังแล้ว เราจะเอาความคิดของเราไปตีความไม่ได้นะฮะ เราจะเอาความเข้าใจเราไปตีความไม่ได้ ต้องเอาความเข้าใจในคำสอนเจ้านั้นออกมาเรียนมาศึกษา เพราะ คำสอนของพระพุทธเจ้ามีทั้ง พยัญชนะและอัฏฐะ ฉะนั้นเราจะเรียนพยัญชนะเพียงอย่างเดียวไม่ได้ ต้องเรียนอัฏฐะด้วยนะ เรียนอัฏฐะด้วย คัมภีร์เข้าใจเลยนะครับ คือการบันทึก เป็นลายลักษณ์อักษร นะแล้วก็หมายถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า เอาละเราเข้าใจ ธรรมะหนึ่งคำ เข้าใจคำว่าสิบเจ็ด เข้าใจว่าคัมภีร์ นะ ธรรมะหนึ่งคำสิบเจ็ดหนึ่งคำคัมภีร์อีกหนึ่งคำ จึงเรียกว่าธรรมะสิบเจ็ดคัมภีร์ นะ ตอนนี้ ธรรมะทั้งสิบเจ็ดคัมภีร์เนี่ย มีโครงสร้างที่ผมจัดเอาไว้ให้ท่านทั้งหลายได้ดูนะครับ นะ โครงสร้างที่สำคัญก็คือ ส่วนหนึ่งเรียกว่าปริยัติ อันประกอบด้วยพระวินัยพระสูตรและพระอภิธรรม ปริยัติหรือสัทธธรรมมีความหมายเหมือนกันนะครับ สัทธธรรมก็หมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่เปล่งเสียงแสดงธรรมะออกมา สัทธะก็คือเสียงธรรมะคือคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าที่เกิดจากเสียง นั่นคือสัทธธรรม ปริยัติคือคำสั่งสอน ปริยัติคือคำสั่งสอนอันประกอบไปด้วย พระวินัยพระสูตร แล้วก็พระอภิธรรม นะ ปฏิบัติ ใครแปลได้ไหมปฏิบัติคืออะไร เออปฏิบัติแปลว่าทำตาม ปฏิบัติแปลว่าทำตาม ถ้าเราไม่เข้าใจคำว่าธรรมะไม่เข้าใจคำว่าปฏิบัติ เวลาไปปฏิบัติธรรมะ ไปไหนเล่า ไปปฏิบัติธรรมส่วนมากจะแค่นี้นะไม่ลงธรรมะนะ ไปปฏิบัติธรรมใช่ไหมฮะ เออ พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสไว้ตรงไหนนะ ว่าธรรมเนี่ยไม่มีเลยครับ คำว่าธรรมเฉยๆเนี่ยไม่มีใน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 คำสอนพระพุทธเจ้านะ มีแต่จะต้องลงท้ายคำว่าธรรมะธัมโมธัมมังธัมมันจะ ไม่มีคำว่าธรรมเฉยๆแต่มาถึงเมืองไทยแล้วไปปฏิบัติธรรม นะพระธรรม พระธรรม พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธหมายถึงอะไร อ่า พระพุทธก็ พุทธรูปมาพระธรรม อยู่ที่ใบลาน ที่ผมทำเนี่ยเพราะตอนเป็นเด็กเนี่ย ต้องแบกใบลานถือไม่ได้นะครับ ใบลานนี่ถือว่าเป็นของสูง นั้นต้องแบก แบกไปไว้ที่ธรรมาสน์ พระธรรม พระสงฆ์ จนมีคำพูดอะไรติดตามมาเยอะแยะไหว้พระพุทธอย่าติดทองคำไหว้พระธรรมอย่าติดใบลานไหว้พระสงฆ์อย่า ติดลูกติดหลานเพราะบางคนไม่ใช่ลูกหลานก็ไม่ไหว้เหมือนกันไหว้เฉพาะพระที่เป็นลูกหลาน นะ พระไม่ได้หล่อด้วยทองคำก็ไม่เอาต้องหล่อด้วยทองคำเวลาพระเทศไม่ยกใบลานขึ้นมาถือไม่ไหว้เหมือนกันพระองค์นี้ไม่ได้เทศ ต้องถือใบลานมาเทศนะฮะ นั่นเป็นประเพณีเลยถึงเทศไม่อ่านก็ต้องเอาใบลานขึ้นมา เอามาแทนพระธรรม เพราะเราเข้าใจคลาดเคลื่อน ผมวิจัยนะฮะผมหาคำพูดเอ๊ะทำไมเป็นพระธรรม นี่ครับ ทำไมจึงเป็นพระธรรม หลวงปู่แฟงเนี่ยมีรูปติดตรงนี้ ชื่อเป็นฝรั่ง นะครับหน้าเป็นฤาษี เออโยมถามผมโยม เคยเห็นพระธรรมไหม ผมก็นึก แล้วก็ยิ้มยิ้มไม่คิดอะไรมากมายอ่ะ เนี่ยเยอะแยะไปข้างทางเนี่ยพระธรรมอย่างนั้นเนี่ยขุดหลุมมั่งตอกตะปูมั่งติดธงมั่งพระธรรมอย่างนั้นเนี่ย เข้าใจไหมฮะ ท่านพูดไม่ปริศนา ทำป้ายติดป้ายเดี๋ยวนี้พระธรรมโยมไม่ค่อยได้ทำหรอก <laughs> เข้าใจไหมนั่นคือพระธรรม แต่ที่จริงแล้วเนี่ย พระพุทธต้องลงพุทธะ ธัมมะก็พระธรรมก็ต้องลงธัมมะซะพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสเลยว่าพระธรรม แต่พอมาถึงเมืองไทยแล้วพระธรรม มันก็เลยเข้าใจไขว้เขวว่าพระตอกตะปูควัดพระคุณหลุมพระติดธงข้างทางนะพระธรรมอย่างนั้นแหละ อันนั้นวิธีการที่ให้เกิดการชัดเจนสมัยนี้เป็นวันเป็นสมัยชัดเจนนะ เข้าใจไหม ทำอะไรต้องทำชัดเจนพูดอะไรพูดอะไรมันชัดเจนเราก็ ทำตามรัฐบาลเขา รัฐบาลต้องการความชัดเจนเราก็ทำให้มันชัดเจนฉะนั้นคำว่าพระธรรมไม่ชัดเจน ต้องธัมมะจึงจะชัดเจนพุทธะชัดเจนธัมมะชัดเจนสังฆะชัดเจนครับ ฉะนั้น ธัมมะนะฮะไม่ใช่ธรรมเฉยๆเพราะบันทึกความเข้าใจผิด ถ้าธัมมะแล้วไม่ผิดแน่นอนเพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าแปลว่าธัมมะธัมมะแปลว่าคำสอนเจ้าปฏิบัติคือธรรม ปฏิบัตินะคือทำตาม นะ ปฏิบัติคือทำตามนี่ปฏิบัติธัมมะก็คือทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแม้ถ้าเราเข้าใจว่า ธัมมะคือคำสั่งสอนพระเจ้าเข้าใจคำว่าปฏิบัติคือทำตามเอาสองคำมาบวกเขาก็คือทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า นั้นไปไหนเล่าไปปฏิบัติธัมมะออไปทำตามคำสอนพระพุทธเจ้า ใช่ไหม ไปทำตามคำสอนพระพุทธเจ้า เราพร้อม อย่างถูกต้องอยู่ในใจใครมาถามเรา นะ ว่าไปไหนไปปฏิบัติธัมมะแล้วก็ถามอีกคำหนึ่งปฏิบัติธัมมะนี่ไปทำไง เราได้คำตอบเลยใช่ไหมครับถ้าเราแปลคำว่าธัมมะได้แปลคำว่าปฏิบัติได้ แต่ถ้าปฏิบัติคืออะไรก็ไม่รู้ธัมมะคืออะไรก็ไม่รู้ ไปนู่นแหละ ไปทำไงเดี๋ยวก็รู้เองเนี่ย <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหม เพราะนั้นเราเรียนอะไรครับ ธัมมะคือคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าบวกกับคำว่าปฏิบัติคือทำตาม นั่นแปลแล้วก็คือทำตามคำสอนพระเจ้าพระพุทธเจ้าให้รักษาศีลเราก็รักษาศีล ใช่ไหมพระเจ้าให้ ทำสมาธิเราก็ทำสมาธิพระเจ้าให้เจริญวิปัสสนาเราก็เจริญวิปัสสนาพระเจ้าสอนให้เว้นจากบาปเราก็เว้นจากบาปพระเจ้าสอนให้ทำบุญเราก็ทำบุญพระเจ้าสอนให้เราทำจิตให้มั่นคงพระเจ้าสอนให้เมตตาเราก็แผ่เมตตานี่คือการทำตามคำสอนของพระเจ้าเรียกว่า ปฏิบัติธัมมะ ฉะนั้นต่อไปนี้ ผมกำลังคิดทางแก้ไข ชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะแต่ก่อนในชมรมผู้ใฝ่ในธรรม ตอนนี้แก้ไขแล้วชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะ สำนักปฏิบัติธัมมะถิ่นกาขาวนี่ แต่ก่อนนี้สำนักปฏิบัติธรรมถิ่นกาขาวไม่รู้ทำอะไรเหมือนกัน <laughs> ต้องใหม่ธัมมะเลยคิดถึงอะไรฮะ เออธัมมะพูดถึงธัมมะปุ๊บก็คิดถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นสำนักปฏิบัติธัมมะ ถิ่นกาขาวยังแก้ไขไม่ได้ ยังแก้ไขไม่ได้คือรายการ รายการเปิดใจใส่ธรรม ตอนนี้ชักค่อยๆหยอดไปทีละน้อยเปิดใจใส่ธัมมะนะ <laughs> เปิดใจใส่ธัมมะก็คือเปิดก็คือไม่ปิดนะ เอาคำสอนพระเจ้ามาใส่ใจไว้นั่นคือรายการเปิดใจใส่ธัมมะ ฉะนั้นปฏิบัติทราบเลยนะฮะ ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ปฏิบัตินั่นหมายถึงการทำ ทำตาม ให้ทาน รักษาศีล ทำสมาธิเจริญวิปัสสนานี่คือการปฏิบัติธัมมะอย่างย่อๆ ปฏิเวท คำสอนพระพุทธเจ้าประกอบด้วยปริยัติปฏิบัติและก็ปฏิเวท ปฏิเวทก็คือ ผลนะฮะ ปฏิเวทนั้นหมายถึงผลนะ อ่าผลนั้นเกิดจากการปฏิบัติธัมมะ การปฏิบัติธัมมะ เป็นเหตุนะฮะปฏิเวทเนี่ยเป็นผล ผลของปฏิเวท ผลที่ชื่อว่าปฏิเวทก็คือ มีสุคติเป็นที่ไป
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของครอบครัวคุณชมคุณสมพรพงษ์พนัสร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาในศรัทธาของคุณชมคุณสมพรพงษ์มนัส มาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณพรอุษาถวยทนศรัทธาของคุณมาลัยองคศิลป์ศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดศรัทธาของพันจ่าอากาศหญิงเบญจพรชัยมาศรับเป็นเจ้าภาพร่วมกันพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่ครอบครัวคุณชมคุณสมพรพงพนัสและท่านผู้ฟังนะและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลด กันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์